รุ่นนี้เอาต้นหมากหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าคุกกี้ รุ่นแรกของเขานะครับ ปี 2015 หรือปี 58นี่คือรุ่นแรกนะแต่คันนี้ปี
ครับผม
2017 หรือปี 60 ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรกนะ
ครับผม ส่งได้นะพี่อยู่กาญจนบุรีใกล้ๆไม่มีนะพี่นะ
ส่งให้ครับไม่มีค่าใช้จ่าย อยู่จังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยนะครับ ส่งให้ถึงหน้าบ้านย้ำน้ำมันเต็มถัง ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ครับผม
ซื้อสดไม่ต้องบวกอะไรเลยครับจ่ายเท่านั้นพอไม่มีอะไรให้จ่ายเพิ่ม
ครับผม แถมมีรับประกันหลังการขายด้วยนะพี่นะ
มี
ไม่ได้แบบ
รับประกันซ่อมศูนย์2 ปี
ชัดเจนนะพี่
คันนี้นะ
ไม่มีแบบสุดสายตาไม่มีนะ
รถแต่ละคันรับประกันไม่เหมือนกันนะพี่ต้องดูก่อนนะว่ารถน่ะรถคันนั้นอายุ
ครับผม
5 ปี 7 ปี 8 ปี 10 ปี 12 ปีหรือมากกว่านั้น
ครับผม
การรับประกันแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกันนะพี่นะ
ผมแจ้งก่อนนะ
แจ้งแบบนี้นะผม แต่ทุกคันมีแน่นอน
มีแล้วแต่พี่จะเจอแบบรับประกันแบบไหน
ครับผม ครับผม
รับประกันหลักเดือนหลักปีหรือปีกว่าหรือ2 ปี แล้วแต่ปีรถ
ครับผม
มา